เฮ้ยไอ้ชั่วไอ้เลวจับเลยค่ะมาทำอนาจารแม่หนู
ไม่ใช่ไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ได้ทำแล้วแกก็ไปอยู่ตู้เสื้อผ้ากับแม่ฉันทำไมแกทำอนาจาร
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำอ่ะ
แกไม่ได้ทำแล้วแกทำอะไร
หลบไพ่อยู่
เฮ้ยต่อหน้าตำรวจนะเว้ย
ฉันไม่เชื่อ
เล่นไพ่จริงๆก็หนีตำรวจอยู่นะ
ฉันไม่เชื่อ
โอ้ยคุณตำรวจเชื่อผมไหมเนี่ย
เชื่อ
เห็นไหมเห็นไหมคุณตำรวจเชื่อฉันคุณตำรวจเชื่อผมผมไม่โดนจับใช่ไหมครับจับ
เฮ้ย
จับจับข้อหาอะไรคุณตำรวจ
ยังจะมาถามก็ไปบอกเขาว่าเล่นไพ่แล้วหลบอยู่ต่อหน้าตำรวจเมียก็นะคาดคั้นอยู่ได้คิดไปได้ว่าผัวอนาจารแหมเขาหลบไพ่อยู่ไหววอดเลยไหม
จับข้อหาอะไรคุณตำรวจ
ไม่ได้จับข้อหาอนาจารจับข้อหาเล่นไพ่
เฮ้ยแม่ไปไหนนั่นแน่เนียนเนียนไปแล้วไปไหนเนี่ย
ผมเป็นคนตามหาเอง หาไอ้สองคนนั้นมาอยู่นี่เอง อ้าวคุณแม่จะไปไหนอ่ะ
เขาไม่เกี่ยวเรื่องของผัวเมีย
หยุด คุณแม่ตัวดีเลยกลับมานั่งเลยมานั่ง
เขาว่าเขาไม่เกี่ยวนะเรื่องของผัวเมีย
ไม่ต้องเลยมานั่งเลย
แหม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 ทีเงี้ยไม่เกี่ยวเกี่ยวเด้แม่น่ะตัวต้นเรื่องเลยนั่งให้จับซะดีๆ
ผัวหนูเนี่ยทำอนาจารแม่ยายเนี่ยอยู่ในอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยไปเจอเนี่ยประชาก็ปฏิเสธว่า ไม่ทำอะไรก็ไปหลบตำรวจอีกก็เล่นก็เล่นอยู่กับแม่อยู่
อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าแม่ยายสารพัดพิษ
ขอขอบคุณดาบตำรวจสมภพจันดำผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.ตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าของเรื่องซ่อนในตู้กับแม่ยาย